เส้นทางในหมู่บ้านก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะก็คือมีการปูคอนกรีตแล้วก็เปเพไปได้แล้วหน่อยหนึงเนาะทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่ลงมาหาทางด้านลุ่มของบ้านนาคกเนาะเนาะตอนนี้ก็คือสายน้ำงาเนาะในปัจจุบันนี้เนาะสบายดีทุกๆคนเนาะมื้อนี้ก็สิพาอ่าชมบรรยากาศอยู่บ้านนาคกเนาะตอนนี้เนาะตอนนี้ก็ตอนนี้ก็มาฮอดเอ่อจุดหัวบ้านบ้านนาคกเนาะพี่น้องเส้นทางเข้าไปยังอ่าในบ้านอยู่ด้านเทิงของบ้านนาคกเนาะตอนนี้
จะไปนอนน้ำปืนมาเด้อเนาะ มึงมึง
ນີ້ກໍຈະເປັນທິດ ອ່າ ເໜືອ ຫຼືວ່າທິດຕາເວັນອອກເນາະ ຢູ່ ອ່າ ບ້ານນາຄົກແຫ່ງນີ້ເນາະ ອືມ ສະບາຍດີ ໂອ້ຍ <laughs> ຕອນນີ້ເຮົາກໍຈະເດີນທາງອອກໄປສູ່ຢ່າງທາງທີ່ເຮົາເຂົ້າມາເນາະ ທີ່ພາຊົມເບິ່ງອີກດ້ານໜຶ່ງຂອງບ້ານນາຄົກເນາະ ໂອ້ຍ ຍິ້ມໄດ້ໄໝ <laughs> ຜູ້ສາວນ້ອຍແລ່ນໜີໝົດເນາະພີ່ນ້ອງ <laughs> ทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่ลงมาหาทางด้านลุ่มของบ้านนาคกเนาะพี่น้อง สบายดีเด้อ <laughs> อืมแซ่บๆเอาหมกพร้าวลงเนาะเอาลงแล้ว เจ้าจะเอามะพร้าวลงเนาะพี่น้องเนาะส่วนนี้ก็อืม ນີ້ກໍຈະເປັນຫາງບ້ານທາງດ້ານລຸ່ມຂອງ ອ່າ ໝູ່ບ້ານແຫ່ງນີ້ເນາະ ທີ່ພາຊົມ ພາເບິ່ງເນາະ <laughs> ອືມ ເດັກນ້ອຍຕີໝາກຂ່າງນະ <laughs> ຢູ່ ຕອນນີ້ກໍເດີນທາງອอกมาสู่อย่างจุดที่เราอัดคลิปเริ่มต้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเส้นทางหลวงของ อ่า บ้านนาคกเนาะ ก็คือเส้นทางหลวงของเมืองงานั่นแหละพี่น้อง ออกมาสู่อย่างจุดเก่าจุดเดิมเนาะที่เราอัดคลิปเนาะ ทางด้าน อ่า ต้นหน้าโรงหมอน้อยนาคกเนาะ โรงหมอน้อยนาคกก็จะอยู่ด้านนั้นเนาะ ทางด้านหน้านี่ก็จะเป็นขัวข้ามน้ำงาเนาะ ที่รองรับอ่าความหนักได้ยี่สิบห้าตันเนาะ ก็คือจะเป็นขัวเหล็ก ที่ข้ามสายน้ำงาไปยังทางอีกฟากหนึ่งของบ้านนาคกคือกันเนาะ ทางด้านใต้นั่นก็เส้นทางสายนี้ก็ถ้าหากเขาไปทางนี้ก็คือจะไปสู่ยังตัวเมืองของเมืองงาเนาะ ถ้าหากเขาอ่าขี่กลับมาทางด้านหลังนี่ก็จะไปสู่ยังแขวงอุดมไซเนาะ ตอนนี้ก็คือสายน้ำงาเนาะในปัจจุบันนี้เนาะ ขัวเหล็กเนาะถือว่าบ่มีฮาวคั่นเนาะคือว่าสารไม้เหี้ยใส่เนาะอันตรายเนาะตัวนี้ก็ย้านแต่รถจีล่วงตกไปทางนอกพู้นเนาะอืมอืมเชิญแซ่บ <laughs> ที่เราย่างมาฮอดนี่ก็ถือว่าจะเป็นอ่าจุดสิ้นสุดของบ้านนาคกเนาะก็ถือว่าจุดนี้ก็จะมีโรงเรียนเนาะโรงเรียนของบ้านนาคกเนาะ ກໍຖືວ່າມາຮອດຈຸດນີ້ເນາະ ໂຮງຮຽນປະຖົມສົມບູນບ້ານນາຄົກເນາະ ສ່ວນໂຮງຮຽນມັດທະຍົມเราจะอยู่อีกด้านหนึ่งของด้านนั้นเนาะ และนี่เนาะจะเป็นทางเข้าไปสู่โรงเรียนมัธยมศึกษาเบาสมบูรณ์บ้านนาคกเนาะ ด้านหน้านี่ก็ถ้าหากเข้าไปทางซื่อๆนี่ก็จะไปสู่ยังอ่าตัวเมืองงาเนาะ ถ้าหากเลี้ยวทางกำขัวไปทางดินแดงนี่ก็จะไปสู่ยังห้วยไร่เนาะ ทางหลักสามสิบสองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนอ่าบ้านนาคกเนาะ โรงเรียนมัธยมเนาะ อ่า <laughs> มาเก็บหมากม่วงหลายๆเนาะอ่าหมากม่วงมาหยังเบิ่งให้เบิ่ง
หนึ่งสอง
อ่าม่วงโสเบิ่งเด้อไอ้ซุมกล้องเบิ่งเด้อม่วงโสเนาะอืมได้หมากม่วงโสเนาะช่วงนี้ไอ้บ่ได้เข้าโรงเรียนแหละ
ปิดละ
เรียนห้องใดละ
หนึ่งสอง
เรียนห้องปสองอืมอืมอืมเอาไอ้เอาเงินให้ซื้อขนมนะอืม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 อ่า ตอนนี้ก็ถือว่าอันเป็นเส้นทางอันนี่ก็เป็นสายน้ำงาเนาะที่อ่าข้ามไปยังฟากนั้นเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็มีความคุ้นหลายเนาะสายน้ำงานี่ก็เส้นทางรถไฟลาวจีนก็จะอยู่ด้านนั้นเนาะพี่น้องเส้นทางรถไฟลาวจีนตัดผ่านเนาะหมู่บ้านแห่งนี้ก็เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วก็สิขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะคิดเห็นแนวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบขอกล่าวคำลาเนาะสบายดี